ครับ คราวนี้เรามาดูเรื่องของวิธีการคำนวณจำนวนสั่งซื้อและสั่งผลิตกันนะครับถ้าสมมุติว่า BOM ตาม BOM ตัวอย่างที่ให้ไปนะครับเรามาลองคำนวณดูนะครับถ้า policy เนี่ยเป็นแบบ lot for lot ก็คือแล้วก็สต็อกเนี่ยไม่มีอยู่เลยนะครับมีลูกค้าเนี่ยสั่งซื้อ Z01 ก็คือ FG นะครับสินค้าสำเร็จรูป จำนวน 12,000 ชิ้น คำถามคือว่าเราจะสั่งซื้อและสั่งผลิตอะไรเท่าไหร่ เรามาดูที่การสั่งผลิตก่อนเวลาเราโปรแกรมมันคำนวณเนี่ยมันก็จะคำนวณไล่ลงมาจากความต้องการของ ความต้องการของตัวแรกนะครับก็คือตัว สินค้าสำเร็จรูปใช่ไหมฮะตัวสินค้าสำเร็จรูป สินค้าสำเร็จรูปนะครับความต้องการคือ 12,000 ชิ้นนะครับตามสูตรนะครับ จะต้องสั่ง P01 จำนวนเท่าไหร่นะครับถ้า เรากำหนด สัดส่วนไว้ก็คือมันใช้1ชิ้นนะแต่ที่ master ของ ECONS เนี่ยจะมีให้กำหนด yield yield ก็คือเปอร์เซ็นต์ของดีแปลว่าอะไรถ้าสั่งสินค้าเนี่ย100ชิ้นจะมีของดีแค่ 90.09% แบบนี้นะครับแล้วมีการกำหนด order multi เข้าไปด้วย10ชิ้นถ้าจำ order multi ได้ก็คือตัวที่ว่าเราต้องจำนวนที่สั่งผลิตเนี่ยจะต้องหารด้วย10ลงตัว นะครับจะหารด้วย10ลงตัวนะครับโปรแกรมเนี่ยก็จะคำนวณโดยที่เอา100ชิ้นเราจะได้ของดีแค่ 90.09 คูณกับ 12,000 มันจะได้ 13,320.01 ซึ่งมันหาร10ไม่ลงตัวมันก็จะปัดไปเป็น 13,330 นะครับคือแบบนี้นี่คือวิธีการคำนวณตัว P01 เคสนี้คือกำหนด yield yield คือเปอร์เซ็นต์ของดีนะครับแล้วก็กำหนด order multi ก็คือหารจำนวน แพ็คให้ลงตัวนะครับ อ่ะ สำหรับตัวนี้ x01 ตัวนี้ง่ายๆเลยนะครับก็คือมัน1ต่อ1นี่ 12,000 ก็สต็อกเป็น0ก็ 12,000 ไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับ ตัวนี้กำหนดสัดส่วนเป็น 0.01 นะครับถ้า 12,000 คูณ 0.01 ก็ได้ 120 นะครับเคสนี้เป็นตัวสั่งซื้อจะดูว่าสั่งซื้อหรือสั่งผลิตนี่ดูยังไง ก็คือตัวที่มัน ถ้ามันยังมีลูกเนี่ยก็คือเราต้องสั่งผลิตแต่ถ้าตัวไหนเนี่ยที่ไม่มีลูกอย่าง BP01 ST01 เนี่ยหรือ R01 เนี่ย ไม่มีลูกก็คือสั่งซื้อนะครับแต่ถ้าเมื่อไหร่มันมีลูกเนี่ยลูกก็คือมันต้องผลิตแล้วเบิกวัตถุดิบเอาไปใช้นี่แหละตัวนี้ก็ต้องสั่งผลิตนะครับ อ่ะชนิดนี้มี Y01 อันนี้1ต่อ1 12,000ไม่มีอะไรนะครับ อ่ะมาเคสนี้ตัวกล่องบรรจุ เนี่ยเราใส่สัดส่วนมาว่า1กล่องเนี่ยใส่ได้10ชิ้นแล้วมีกำหนดเปอร์เซ็นต์ของเสียเข้าไปด้วย 10% วิธีการคำนวณยังไงนะครับเอา 12,000 นะครับ หารด้วย10มันก็คือจะได้ 1,200 เราบวกไป 10% เพราะฉะนั้นก็ต้องสั่งกล่องเผื่อเนี่ย 1,320 กล่อง20 ใบอย่างนี้เป็นต้นนะครับ อ่ะมากรณีที่เป็นวัตถุดิบบ้างวัตถุดิบเนี่ยมันก็จะเอา ความต้องการของสินค้าที่เป็นตัวแม่ของมันนะครับอย่างตัวเนี้ยตัวกระป๋องเนี่ยตัวก้นกระป๋อง X01 เนี่ยมัน 12,000 ใช่ไหมครับ กำหนดสัดส่วนไว้ 0.2 เพราะฉะนั้นก็เอา 12,000 เนี่ยนะครับคูณกับ 0.2 นะครับก็จะได้ 2,400 นะครับ ถ้า1ต่อ5ก็เอา 13,330 หารคูณ1หาร5ก็ได้จำนวนเป็น BP01 นะครับ โอเคทีนี้ ตัวอย่างนี้จะเห็นว่ามีเคสนี้ครับเราผูกบอมติดลบ ผูกบอมติดลบแปลว่าอย่าง สมมติเป็นแผ่นเหล็กนะครับ หนึ่งแผ่นเนี่ย เวลาผลิตได้เนี่ยมันจะได้เหล็ก ตัวลูกออกมามันต้องใช้ตัวลูกเนี่ยเศษ1/2นะครับแล้วจะต้องส่งคืนก็คือมันเหลือเศษเนี่ยกลับไป ติดลบ1นะครับเราผูกบอมไว้แบบนี้นะครับ แปลว่าอะไรก็คือตัวนี้จะได้แค่1/2ก็คือ 12,000 หารด้วย2ใช่ไหมครับได้ 6,000 และก็จะต้องคืนตัวนี้ด้วยอีกจำนวน 12,000 เช่นเดียวกันนะครับ ก็คือเหลือเศษในเคสที่เป็นเศษนะครับ ลงมานะครับอันนี้เป็นสั่งซื้ออันนี้ 6,000 จำนวนที่ใช้2ก็คูณ2เข้าไปก็คือ 12,000 อันนี้ก็คือโปรแกรมมันคำนวณให้ อันนี้ก็คือเราเรียกว่าการรัน MRP นะครับก็คือการคำนวณความต้องการวัตถุดิบนั่นเองนะครับ อ่ะตัวอย่างนี้คือเรื่องของจำนวนที่สั่งนะครับ ถัดจากเรื่องจำนวนนะครับ ก็ยังมีเรื่องของเวลาใช่ไหมพอรัน MRP แล้วมันต้องบอกเราได้นี่ว่าสั่งจำนวนเท่าไหร่จากเมื่อกี้จากบอมใช่ไหมฮะแต่นี้มันต้องบอกเราได้อีกอย่างหนึ่งว่า แล้วระยะเวลาที่แต่ละชิ้นจะเข้ามาเนี่ยจะต้องเป็นเท่าไหร่นะครับ ก็อันนี้จะคำนวณโดยใช้ lead time นะครับก็ lead time ที่กำหนดนะทุกตัวมี lead time หมดเลยนะครับตามตัวอย่างที่ได้ลองทำเมื่อกี้นะครับถ้าลูกค้านะครับเขา ให้เราส่งของเนี่ยวันที่1เดือน5นะครับ โปรแกรมเนี่ยจะต้องคำนวณครับว่า Z01 เนี่ยจะต้องผลิตเสร็จเมื่อไหร่นะครับ P01 จะเสร็จเมื่อไหร่ ทุกรายการเนี่ยหรือ ST01 เนี่ยของจะต้องเข้าเมื่อไหร่นะครับซึ่งวิธีการคำนวณเนี่ย มันก็คิดจาก lead time เราเรียกว่าเป็น backward scheduling หมายถึงว่ามันจะคิดแต่ว่าของเราเนี่ยส่งวันไหนแล้วก็ถอยหลังมาตาม lead time อย่างเช่นของจะส่งวันที่1เนี่ย ของจะต้องเสร็จวันไหนก็ต้องเสร็จวันที่30เดือน4ถูกไหมถ้าจะส่ง1เดือน5โปรแกรมจะลบมาให้1วัน นะครับอันนี้เป็นอัตโนมัติเป็น default ของโปรแกรมนะครับ วิธีการคำนวณนะครับ ตัวอย่างนะครับถ้า Z01 นะครับเขาบอกว่า มี lead time 2 วันใช่ไหมฮะมันก็จะลบลงไป24ลบ22นะครับก็คือเราจะต้องเริ่มผลิต Z01 เนี่ยตั้งแต่วันที่22และของต้องเสร็จวันที่24นะครับส่วนตัว work in process นะครับมันก็จะ backward ถอยกลับไปนะครับตาม lead time ที่กำหนด2วัน2วัน2วันลงไปนะครับ ตัวไหน10วันตัวนี้10วันก็จะถอยไป10วันอย่างเงี้ยตัว ST01 เนี่ยจะต้องเริ่มสั่งซื้อตั้งแต่วันที่29แล้วของเนี่ยก็จะเข้ามาวันที่10นะครับถ้าวันไหนเป็นวันหยุดเนี่ยมันก็จะกระโดดข้ามไปนะครับตามที่เราเซตที่ปฏิทินนะครับวิธีนี้เรียกว่าการคำนวณแบบ backward นะครับ ถอยลงไปนะครับจากวันที่เราจะส่งสินค้าหรือวันที่เราแผนส่งนะครับ วิธีการ run MRP เนี่ย ก็อย่างที่บอกไปเมื่อกี้ก็คือมันกดปุ่มเดียวนี่แหละนะครับหน้าจอที่ใช้ run เนี่ยก็คือเมนู JE นะครับ JE นะครับ option ที่เลือกนะครับก็คือวันที่เริ่มต้นเนี่ยมันจะ default เป็นวันที่ปัจจุบันอยู่แล้วนะครับส่วนวันที่สุดท้ายของการวางแผนเนี่ย ไม่ใช่วันที่ปัจจุบันมันจะ default เป็นวันจันทร์วันจันทร์ถัดไปจากวันนี้นะครับถ้าวันนี้เป็นวันจันทร์อยู่แล้วก็เป็นวันนี้อย่าง25เดือน5อันนี้เป็นวันจันทร์นะครับ ส่วนวันสุดท้ายเนี่ยจะ default ไว้ที่6เดือน ถัดไปอย่างเดือน5เนี่ยก็ default บวกไป6เดือนเป็นเดือน11ก็คือมันจะไปมองความต้องการทั้งหมด เวลาเรากด run MRP นะตัวนี้เราไม่ต้องไปแก้อะไรเลยครับ ก็ตาม default ไปเลยนะครับตาม default ก็คือวันที่ปัจจุบันแล้วก็บวกไป6เดือนนี่แหละนะครับจากนั้นเนี่ยไอ้ตัว option ตรงนี้ให้ติ๊กตามที่ผมติ๊กเป็นตัวอย่างให้ดูนะครับก็คือให้มันรวมคำสั่งซื้อคำสั่งผลิตอัตโนมัติ ที่รออนุมัติด้วยนะครับเพราะว่าถ้าไม่รวมเนี่ยเราอาจจะวางแผนผิดนะครับ default มันจะเป็นติ๊กอยู่แล้วนะครับรวมรายการขอซื้ออันนี้ก็คือ PR ที่เปิดเนี่ยมันต้องหักลบนะครับรวมวันหยุดไหมให้รวมนะครับคือไอ้รวมวันหยุดหรือไม่รวมวันหยุดเนี่ยคือ lead มันอยู่ที่ lead time เนี่ย ถ้า lead time ที่เราตกลงกับซัพพลายเออร์สมมติว่าจะส่งของภายใน7วันเนี่ยปกติเราก็ไม่ค่อยได้ ตกลงแบบว่าเฮ้ยไม่นับเฉพาะวันทำงานอย่างเงี้ยเราก็จะบอก7วันไปเลยอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้น7วันจะรวมวันหยุดไปด้วยในแง่ของ lead time นะครับ อันนี้แล้วแต่จะเซตนะแต่ผมว่าน้อยน้อยคนที่จะตกลงกันตามวันทำงานจริงนะเช่นไม่นับเสาร์อาทิตย์อะไรเงี้ยอันนี้จะซับซ้อนนะครับซึ่งเราก็จะต้องติ๊กตัวนี้ออกนะครับ ซึ่งอันนี้จะควบคุมยากนะครับจะต้องมามอนิเตอร์เองนะครับ ก็เซตแบบนี้แล้วก็ run กดประมวลผลที่ปุ่มนี้ การ run MRP ปกติจะใช้เวลาประมาณชั่วโมงถึง2ชั่วโมงนะครับอันนี้ขึ้นอยู่กับจำนวน BOM นะครับจำนวนใบสั่งผลิตจำนวนชั้นของ BOM นะครับเพราะมันจะคำนวณทั้งหมดเลยนะครับมันจะไม่ได้สามารถที่คำนวณเลือกเป็นรายรหัสสินค้าได้ นะครับเพราะว่าที่ไม่ทำแบบนั้นเพราะว่าสินค้าวัตถุดิบตัวหนึ่งอ่ะ มันอาจจะใช้ร่วมไงมันอาจจะใช้ร่วมกับทุกๆสินค้าเลยอย่างเงี้ย มันเวลา run เนี่ยมันต้อง run ทั้งหมดงั้นเวลาที่ run MRP ก็ปกติก็แนะนำให้ run ช่วงเวลาหลังเลิกงานนะครับก็กด run ไว้แล้วเดี๋ยวเช้าก็ค่อยมาดูผลนะครับ การ run MRP ปกติจะแนะนำให้ run เป็นรอบๆนะครับอย่างเช่นสัปดาห์ละครั้งทุกๆเย็นวันศุกร์แบบนี้เป็นต้นถ้าวันเสาร์ทำงานก็ค่อยมาดูผลวันเสาร์นะครับ ทีนี้เมื่อ run เสร็จนะครับมันมีสิ่งที่ต้องเข้าใจก็คือรายงานที่มันจะเตือนขึ้นมานะครับว่าวางแผนเนี่ยเมื่อ run เสร็จแล้วเนี่ยเราจะต้องไปทำอะไร นะครับ ตัว message ที่เตือนนะครับมันก็จะมีค่า setup ให้เราเซตนะครับก็อยู่ที่เมนูข้อมูล ค่าเริ่มต้นระบบงานในส่วนของวางแผนนะครับก็หน้าจอจะเป็นแบบนี้นะครับ ตรงนี้ก็คือตัวที่กำหนดก่อนไปถึง action message นะครับดูอันนี้ก่อนวันที่เลื่อนเร็วขึ้นได้30วันหมายถึงว่าถ้าสมมติว่าความต้องการเปลี่ยนเนี่ย ลูกค้าสั่งมาแล้วลูกค้าเลื่อนให้เร็วขึ้น เรากำหนดให้เร็วขึ้นได้30วันแปลว่าถ้ามันยังอยู่ภายใน30วันเนี่ยโปรแกรมจะเตือนให้เลื่อน แต่ถ้ามันเร็วขึ้นเกิน30วันเนี่ยโปรแกรมจะเตือนให้ยกเลิกคำสั่งซื้อหรือสั่งผลิตที่เปิดไปแล้วแล้วให้เราเปิดใหม่ นะครับเช่นเดียวกันในกรณีที่ช้าลง เช่นลูกค้าสั่งมาวันนี้ผมเปิดออเดอร์ไปแล้วเปิด PO ไปแล้วปรากฏว่าลูกค้าเลื่อนออกไปเกิน30วันเช่นเลื่อนไป2เดือนเลยอย่างเงี้ย ผมอาจจะยกเลิกใบสั่งซื้อเก่าก่อน นะครับโปรแกรมจะเตือนให้ยกเลิกใบสั่งซื้อเก่าเพราะเกิน30วันแล้วให้เราเปิดใหม่ ที่ไปใกล้ๆ60วันที่ลูกค้าเลื่อนไป นะครับอันนี้ก็เป็น option นะครับ ถัดไปนะครับก็คือ action message ที่ว่าเมื่อกี้มีอยู่9อย่างนะครับซึ่ง9ตัวเนี้ย มันมีการใช้ที่แตกต่างกันนะครับ ผมสรุปไว้แบบนี้นะครับ message ทั้ง9นะครับ เวลาที่เรา run เสร็จเนี่ยมันจะได้รายงานคำสั่งซื้อหรือสั่งผลิตใหม่ก็คืออะไรครับก็คือออเดอร์ที่เราต้องเปิดใหม่นั่นแหละว่าในรอบสัปดาห์นี้ผมสมมติว่าผม run วันศุกร์ใช่ไหม ผมอยากรู้ว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยจันทร์ถึงเสาร์หน้าเนี่ยผมต้องเปิดใบสั่งหรือสั่งซื้ออะไรบ้าง อย่างเงี้ยเราเรียกว่าคำสั่งซื้อหรือสั่งผลิตใหม่ก็คือใบสั่งกับคำสั่งซื้อที่เรายังไม่ได้เปิดเนี่ยครับนะฮะ ตัวนี้จะมี message 3กับ4ครับ3เนี่ยหมายถึงว่าให้เร่งสั่ง ให้เร่งสั่ง ให้เร่งสั่งหมายถึงว่าถ้า กำหนดที่ของจะเข้าเนี่ยมันน้อยกว่า lead time ที่เราตกลงกับซัพพลายเออร์ผมพูดเคสซัพพลายเออร์เนาะ สมมติว่าตกลงกัน7วัน แต่ว่าพอโปรแกรมคำนวณไปแล้วเนี่ยมันเหลือเวลาแค่3วันอย่างเงี้ยเป็นต้น คือ3วันเนี่ยมันก็ยังอยู่ใน7วันนะแต่ว่ามันยังไม่เกินกำหนดอันนี้ก็คือสิ่งที่วางแผนต้องทำก็คือการไปเร่งซัพพลายเออร์ไปตกลงกับซัพพลายเออร์ใหม่ นะครับ ส่วนอันที่4นะครับ มันจะอยู่ในรายงานคำสั่งซื้อหรือสั่งผลิตใหม่เหมือนกันคือโปรแกรมคำนวณมาแล้วเนี่ยสมมติของเนี่ยจะต้องเสร็จ วันที่5เดือน5นะ5เดือน5แต่วันเนี้ย มันเป็นวันที่25เดือน5ไปแล้ว คือมันเป็นไปไม่ได้ที่ของจะเสร็จวันที่5อย่างนี้เรียกว่ามันเกินกำหนดแล้วถ้าคุณสั่งวันนี้ยังไงก็ไม่ทันให้คุณไปต่อรองกับซัพพลายเออร์ยังไงซัพพลายเออร์มีทางส่งของวันที่5ได้ ลักษณะนี้วางแผนก็ต้องไปเลื่อนอะไรครับเลื่อน demand หรือเลื่อนความต้องการก็คือต้องไปอาจจะต้องเลื่อนลูกค้า เพราะว่าซัพพลายเออร์เนี่ยส่งของให้เราไม่ได้เพราะมันเกินกำหนดตาม lead time ที่เราตกลงกัน นะครับ อันนี้ก็คือ action message ในส่วนที่เป็นคำสั่งซื้อหรือสั่งผลิตใหม่นะครับ ส่วนอีกอันนึงนะครับคือคำสั่งซื้อหรือสั่งผลิตเนี่ยมันจะมีอยู่2ประเภทประเภท firm firm คือยืนยันกับไม่ยืนยัน ที่หน้าจอของคำสั่งผลิตเนี่ยมันจะมีปุ่มให้ติ๊กว่า firm order นะครับถ้า firm order เนี่ยก็คือเข้าเคส ยืนยันแล้วนะครับ ไอ้ตรงนี้เราจะใช้หรือไม่ใช้ก็ได้นะครับปกติผมก็ไม่ค่อยได้ใช้นะก็คือใช้เป็นแบบปกติก็คือตามนี้นะครับเพราะว่ามันก็ค่อนข้างเสียเวลาที่เวลาฝ่ายผลิต confirm แล้วจะต้องมาติ๊กอีกรอบนึงอย่างเงี้ยอันนี้แล้วแต่จะประยุกต์ใช้นะ ทางด้านซื้อก็เหมือนกันที่หน้าของ PO เนี่ยก็จะมีให้ติ๊กว่ายืนยัน เช่นเราบอกว่าเราส่ง PO ไปให้ vendor แล้ว vendor จะต้องยืนยันกลับมาว่าจะส่งของได้ตามนั้นจริงเมื่อ vendor ยืนยันมาแล้วเราก็ติ๊กว่า firm อย่างนี้ นะครับมันก็จะโชว์ message ตัวนี้นะครับ5กับ6นะครับซึ่งเอาตัวที่เราใช้บ่อยๆนะครับก็คือเป็นแบบไม่ต้องกลับมาติ๊กนะฮะก็คือจะมี message อยู่5ตัวเลยนะครับ5ตัวนะฮะ อันแรกก็คือยกเลิกยกเลิกเกิดในกรณีที่เรายกเลิกลูกค้ายกเลิกออเดอร์ ลูกค้ายกเลิกออเดอร์เราก็ต้องยกเลิกคำสั่งผลิต ของ FG ยกเลิกคำสั่งผลิตของ work in process แล้วก็ยกเลิกคำสั่งซื้อของ vendor ที่เราส่งให้ vendor นะครับ อันนี้ระบบจะเตือนให้ยกเลิกนะครับ อันที่ 2 ก็คือเลื่อน เลื่อนเนี่ยจะมี 2 แบบก็คือเลื่อนเข้ากับเลื่อนออก อันนี้ก็คือตามความต้องการที่ของลูกค้านั่นแหละที่มันเลื่อน อันนี้ก็จะเตือนว่าให้เลื่อนนะครับ อันที่ 7 เนี่ย message ที่ 7 ก็คือเกินกำหนดนะครับ เกินกำหนดนี่ ก็คือมันเลยละ มันเลยจาก ใบสั่งผลิตหรือสั่งซื้อที่เปิดไปเนี่ย ถึงวันนี้ของมันยังไม่เข้าเลย นะครับ คือมันเกินกำหนดแล้ว มัน delay ไปแล้วนะครับ อันนี้ก็คือจะต้องเลื่อนแผนละนะฮะจะต้องคุยกับซัพพลายเออร์หรือฝ่ายผลิต มันจะรู้ว่าตัวนี้มันเกินนะฮะ ในส่วนของการเร่ง message ที่ 8 ก็คือยังไม่เลย แต่ตอนนี้ยังไม่เสร็จ แล้วมันก็ใกล้ถึง lead time แล้วไอ้ตรงนี้จะต้องเร่งหรือติดตามอย่างใกล้ชิดนะครับ ก็คือ message ที่ 8 message ที่ 9 อันนี้ก็อาจจะสับสนนิดนึงกับ message ที่ 1 ใช่ไหมมันยกเลิกแต่ควรยกเลิก ถ้ากลับไปดูที่หน้านี้นะครับ มันจะมียกเลิกคำสั่งผลิตที่หรือสั่งซื้อที่สร้างไปแล้วได้ไหมนะครับ บางที่เนี่ยเขา implement โดยที่บอกว่าถ้าเป็นใบสั่งซื้อหรือสั่งผลิตที่เปิดไปแล้วเนี่ยห้ามยกเลิก เขาก็จะไปติ๊กตัวเนี้ย เป็น N เป็น N นะครับ ก็คือห้ามยกเลิกนะครับ ถ้าห้ามยกเลิกเมื่อไหร่จะเกิดแล้วปรากฏว่าลูกค้าดันยกเลิกจริงๆเนี่ยมันจะมาเตือน message ที่ 9 นะครับ ก็ คล้ายๆกับ message ที่ 1 แต่ขึ้นอยู่กับ master ที่เราเซตว่าเรายอมให้ยกเลิกคำสั่งซื้อหรือสั่งผลิตที่เปิดไปหรือไม่นะครับ อ่ะ ตัวรายงานที่ว่าเนี่ยจะอยู่ใน buy side นะครับ ก็คือรายงานคำสั่งซื้อหรือสั่งผลิต ลักษณะคล้ายกันนะครับคำสั่งซื้อก็จะมีให้เลือกคำสั่งซื้อใหม่ และก็คำสั่งซื้อที่เปลี่ยนแปลง นะครับ ใหม่ก็คือของใหม่ที่ยังไม่ได้สั่งและจะต้องสั่ง ไอ้เปลี่ยนแปลงคือไอ้ใบสั่งซื้อที่เปิดไปแล้วนะครับแล้วมันมีความต้องการเปลี่ยน เช่นจะต้องเลื่อนหรือยกเลิกแบบนี้เป็นต้นนะครับ เราก็สามารถออกเลือก option นี้ตอนเราพิมพ์รายงานนะครับ ด้านของคำสั่งผลิตก็เช่นเดียวกันนะครับ ก็คือเป็น คำสั่งผลิตใหม่ออเดอร์ใหม่ที่ต้องเปิดในช่วงสัปดาห์ข้างหน้านะครับออเดอร์ใหม่ออเดอร์ที่เปิดไปแล้วมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ลักษณะของรายงานก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับอันนี้เป็นตัวอย่างของคำสั่งผลิตใหม่นะครับ มันก็จะบอกเราว่าเราจะต้องสั่งสินค้าอะไรนะครับ ชื่อสินค้าอะไรจำวันที่ผลิตก็คือวันที่เริ่มที่เราจะต้องสั่งผลิตนะฮะส่วนวันที่ครบกำหนดก็คือวันที่ 21 อันนี้ก็หัก คิดตาม lead time ตาม lead time ที่เป็น backward เมื่อกี้ที่ผมอธิบายไป จำนวนที่สั่งคือ 300 ถ้าเป็นของใหม่เนี่ยวันที่ครบกำหนดใหม่กับวันที่ครบกำหนดตัวนี้จะเท่ากัน นะครับ จะเท่ากันก่อนนะครับ ถัดไปนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างของรายงานคำสั่งผลิตที่เปลี่ยนแปลงเมื่อกี้เปลี่ยนแปลงมีอะไรบ้างมีเลื่อนใช่ไหมอย่างตัวอย่างนี้มีควรเลื่อนจากวันที่13เดือน5ก็คือกำหนดเดิมเขาเป็น13เดือน5นะครับเขาให้เลื่อนเป็นวันที่12เดือน5คือให้เร็วขึ้น1วัน ลักษณะนี้มันก็จะเตือน นะครับเวลาเราเตือนเนี่ยวางแผนมันก็ไม่ใช่เลื่อนอัตโนมัติใช่ไหมวางแผนก็ต้องตัดสินใจว่าเราจะเลื่อนหรือไม่เลื่อนตามที่โปรแกรมคำนวณมานะครับถามว่าไม่เลื่อนได้ไหมไม่เลื่อนเนี่ยมันก็ได้แต่ว่ามันก็จะต้องไปเร่งให้ทันตามกำหนดเดิมนะครับ หรือ มันก็ต้องพิจารณานะบางทีมันเลื่อนแค่วันเดียวอย่างเงี้ยนะครับก็อาจจะไม่เลื่อนได้แต่ว่าก็ต้องเช็คว่าของจะส่งทันหรือไม่ทันนะครับโปรแกรมพวกนี้มันก็จะเตือนขึ้นมาก่อนนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างของกรณียกเลิกไอ้ message 9ก็คือคำสั่งเนี้ยเขาล็อกไว้ว่าห้ามยกเลิกใช่ไหมแต่ปรากฏว่ามีลูกค้ายกเลิกจริงนะครับก็เลยเตือนว่าควรยกเลิกอันนี้ก็ต้องไปคุยต่อนะครับ คำอธิบายของ message ทั้ง9เนี่ยผมอธิบายไว้ในสไลด์เนาะในรายละเอียดนะครับ ก็อันนี้ไปดูเอานะครับก็คล้ายๆก็เหมือนกับที่ผมพูดไปเมื่อกี้นะครับ message ที่1นะครับยกเลิก อันนี้กรณีที่ยังไม่ firm นะครับ ก็จะมีแนวมีวิธีการให้เนาะว่าจัดซื้อจะต้องไปทำอะไรนะครับ message ที่2นะครับเลื่อนนะครับ3นะครับ message ที่4นะครับ อธิบายไว้ทั้ง9แล้วครับ ตามนี้นะครับก็คือบทบาทของวางแผนนี่ก็คือเมื่อ run MRP เนี่ยไม่ต้องใช้แรงอะไรเยอะแค่กดปุ่มใช่ไหมแต่ตอนที่เราต้องมาตรวจสอบผลของการ run MRP เนี่ยอันนี้สำคัญ เพราะผมบอกว่าถ้าประสิทธิภาพที่ดีที่สุดเนี่ยก็คือระบบงานอย่างเช่นสต็อกหรือข้อมูลที่เอามาวางแผนเนี่ยมันจะต้องถูกต้องเนี่ย ถ้ามันถูกต้องเนี่ยงานวางแผนจะน้อยเลยล่ะแต่ถ้าเมื่อไหร่มันไม่ถูกนะครับเราจะต้องติดตามไปยังฝ่ายที่เกี่ยวข้องก็ต้องเป็นคนประสานงานเยอะแยะเลยนะครับที่จะให้ได้ผลให้ได้แผนที่มันถูกต้องนะครับอันนี้ก็เป็นงานของวางแผนซึ่งมันจะเปลี่ยนไปตรงที่ว่าจากเดิมเนี่ยวางแผนต้องใช้เวลาในการคำนวณว่าจะต้องสั่งซื้อสั่งผลิตอะไรเท่าไหร่เป็นเวลามากจำนวนมาก แต่งานเนี้ย ให้โปรแกรมมันคำนวณให้แต่เราจะมาใช้เวลาในการ ติดตามแผนให้ได้ตามติดตามผลให้มันได้ตามแผนนะครับ ลักษณะนี้ นะครับอันนี้ก็คือ action message นะครับ โอเค อ่ะอันนี้เป็นเรื่องของ MRP นะครับ เดี๋ยวนะฮะ โอเค อ่ะเราต่อเลยนะครับอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของ CRP อันนี้ไม่ยาวนะครับ CRP เนี่ย เราสามารถ กดรันได้นะครับว่าความต้องการกำลังการผลิตของเราเนี่ยพอหรือไม่พอในแต่ละคาบเวลา ซึ่งวิธีรันเนี่ยมีโปรแกรมให้รันต่างหากที่หน้าจอหนึ่งหรือเราจะรันพร้อมกับ MRP เลยก็ได้รันพร้อม MRP เดี๋ยวขอย้อนไปที่หน้า MRP เมื่อกี้ นะฮะ นี่ถ้าเราติ๊ก option นี้ครับจัดทำแผนความต้องการกำลังการผลิตอันนี้มันก็คือจะรัน MRP พร้อมกับรัน CRP ไปด้วย นะครับ ทีนี้พอรันออกมาแล้วนะครับโปรแกรมคิดยังไงก็คือ มันก็จะไปดูว่าในแต่ละคาบเนี่ยมีกำลังการผลิตมีโหลดเข้ามาเท่าไหร่นะครับ ตัวรายงานกำลังการผลิตที่ได้นะครับมันก็จะแสดงผลเป็นกราฟแบบนี้นะครับ กราฟแบบนี้ไอ้เส้นสีแดงเนี่ยก็คือ ถ้าจำได้ตัวศูนย์การผลิตนะครับที่เรากำหนดไว้ว่าเรามี capacity 8 ชั่วโมง เรามีเวลาทำงานเนี่ยในเครื่องอันนี้คือเครื่องจักร1เครื่องเนาะศูนย์การผลิต1ศูนย์ นะครับอันนี้ คาบเวลาคำว่า bucket อ่ะก็คือคาบ1คาบ2คาบ3คาบ4คาบ5นะครับ ในรายงานมันโชว์ได้แค่12คาบนะครับก็ มันจะบอกว่าถ้าคาบนี้เป็นวันหรือเป็นสัปดาห์อันนี้เป็นวันเนาะก็คือในวันแรกนะครับ ถ้าไอ้ past due นี่คือ มันเลยกำหนดมาแล้วนะครับมีโหลดอยู่เท่าไหร่นะครับ อย่างถ้าไอ้เส้นสี เส้นพวกนี้มันเกินใช่ไหมมันเกินสีแดงเนี่ยแสดงว่าเราทำไม่ได้หรอกนะครับเพราะว่า มันเกินจากกำลังการผลิตเราไปแล้วสิ่งที่ต้องทำคือต้องขยับแผนของ FG ของสินค้า หรือต้องขยับลูกค้าหรือเร่งผลิต หรือทำ OT อันนี้ก็ขึ้นอยู่ว่าวางแผนตัดสินใจนะครับในแต่ละช่วงนะครับ สีที่เห็นเนี่ยมีอธิบายไว้ตรงนี้ ถ้าเป็นสีส้มเนี่ย ก็คือมาจาก MPS ก็คือตารางการผลิตความต้องการเนี้ยมาจาก MPS ถ้าเป็น MRP จะเป็นสีน้ำเงินนะครับถ้าเป็น ใบสั่งผลิตที่รออนุมัติก็จะเป็นสีฟ้านะครับถ้าเป็นคำสั่งผลิตที่เราเปิดอนุมัติไปแล้วนะครับก็จะเป็นสีชมพู ถามว่าอะไรชัวร์สุดก็ต้องเป็นสีชมพูนั่นแหละชัวร์สุด ถ้าเราจะเลื่อนก็น่าจะไปเลื่อนพวก MPS หรือเป็นพวก เป็นแผนเนี่ยเป็น plan อยู่อะยังไม่ได้เปิดคำสั่งผลิตหรือคำสั่งผลิตที่รออนุมัติพวกนี้ก็ควรจะไปเลื่อนเพื่อเกลี่ยไอ้ตัวกำลังการผลิตเนี่ยให้มันพอดีนะครับ อันนี้คือการคำนวณความต้องการกำลังการผลิตครับ ถัดไปนะครับ เราคำนวณ MRP กับเอ๊ะแล้ว ROP มันคำนวณตอนไหน ROP เนี่ยคำนวณพร้อม MRP เลยครับมันก็ขึ้นอยู่กับ Order Policy ที่เรากำหนดนะครับเราจะไม่มีเลือกนะครับว่าคำนวณจาก ROP นะครับ โอเค อ่ะในที่หน้าขอซื้อนะครับ อันนี้หน้าเปิดใบ PR เดิมเดิมเราใช้มือคีย์เข้าไปถูกไหมตอนนี้เราก็ไม่ต้องแล้วครับก็คือเราเลือกกลุ่มเอกสาร PR running เลขที่ PR นะครับกำหนดเราเลือกกลุ่มสินค้าที่เราจะออก PR นะครับส่วนใหญ่ก็เป็นพวกวัตถุดิบนะครับจากนั้นกดปุ่มเพิ่ม MRP เลย นะครับเพิ่ม MRP ตัวนี้เราก็จะดึงข้อมูลที่อยู่ใน คำสั่งซื้อใหม่ มาเป็น PR นะครับมาเป็น PR ให้อัตโนมัตินะครับในส่วนของ ROP ก็จะกดตรงนี้ครับถ้า policy ที่เป็น ROP พวกวัสดุสิ้นเปลืองต่างๆนะครับก็กดแล้วก็เพิ่มเป็น PR ได้เช่นเดียวกันนะครับ ในส่วนของคำสั่งผลิตนะครับ MRP นะครับก็เหมือนกันนะครับก็คือมีปุ่ม add MRP ให้นะฮะ เมื่อกดไปปุ๊บผมกดประมวลผลก็สามารถเลือกที่จะเปิดใบสั่งผลิตได้เลยอัตโนมัติ อย่างในเคสที่ลูกค้า ที่มี BOM หลายๆชั้นนะครับถ้ามานั่งเปิดทีละชั้นอย่างของ l m a t เนี่ยใช่ไหมฮะมีหลายชั้นเลยนะถ้ามาเปิดทีละชั้นอย่างเงี้ยวางแผนจะทำงานเยอะมากนะครับเพราะนั้นเราเปิดแค่ FG แล้วก็ run MRP ปุ๊บโปรแกรมก็จะเอาผลของการ run MRP เนี่ยมาเปิดใบสั่งผลิตของ work in process แต่ละชั้นให้จนกระทั่งถึงตัว PR เมื่อกี้นะครับ อ่ะ ROP ก็จะแยกปุ่มคล้ายๆหน้า PO PR เมื่อกี้เลยนะครับในหน้าใบสั่งผลิต โอเค อ่ะเดี๋ยวเราผมจบละนะครับในส่วนของเนื้อหานะครับที่ได้อธิบายไปทั้งหมดนะครับ อันนี้คือภาพรวมของระบบวางแผนนะครับ ทีนี้ ช่วงนี้คงจะเป็นช่วงตอบคำถามนะครับก็คงมีเวลาประมาณสัก15นาทีนะครับ เดี๋ยวเชิญ ถามได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดไมค์ให้ คำถามนะครับก็คือ ในกรณีของลูกค้าเนี่ยมีการ supply part ให้เรานะครับเจ้า part supply เนี่ยก็จะผูกอยู่ใน BOM นะครับประเภทของ part supply เนี่ยเราจะกำหนดเป็นซื้อใช่ไหมเป็น buy นะเป็น buy นะครับตัว part supply เนี่ยจะออกมาที่รายงานคำสั่งซื้อครับ คำสั่งซื้อใหม่ นะครับ ก็คือ run MRP ปุ๊บมันจะเตือนให้เราสั่งซื้อแต่เราไม่ได้สั่งถูกปะ เราจะต้องออกคือมันก็ช่วยในการติดตามเนี่ยแหละครับว่าเราอาทิตย์หน้าเนี่ยเราจะต้องเรียก part จากลูกค้าเนี่ยมาเท่าไหร่ แบบนี้ครับจะออกที่คำสั่งซื้อใหม่ครับ จะถือว่าเป็นด้านซื้อ
สั่งซื้อใหม่เนี่ย ใครเป็นคนป้อนข้อมูลเข้าไปครับผม
วางแผนเขารัน MRP ไปเลยครับ แล้วก็จะออกมาเป็นรายงานคำสั่งซื้อใหม่ให้เรา ไม่ต้องคีย์ครับ
วางแผน
มันก็จะบอกว่าอาทิตย์หน้าเนี่ยเราขาด part supply แต่ละตัวเนี่ยจำนวนเท่าไหร่ สิ่งที่ต้องไปทำก็คือต้องไปติดตาม part จากลูกค้าเข้ามา เมื่อไหร่ที่ part เข้ามาแล้วมันก็จะบวกสต็อกเข้าใช่ไหมบวกสต็อกเข้า ไอ้รายงานคำสั่งซื้อใหม่พวกนี้ก็จะหายไป ครับ
จากโปรแกรมแล้วทางวางแผนเป็นคนรัน
รัน MRP
ใช่หรือเปล่าครับผม
ใช่ครับรัน MRP ใช่ครับ
วางแผนเป็นคนรัน
วางแผนเป็นคน run เป็นหน้าที่ของวางแผนการ run MRP วางแผนเนี่ยจะมีหน้าที่ run MRP มีหน้าที่เปิด PR มีหน้าที่เปิดใบสั่งผลิต คือการ run ออกมาครั้งแรกเนี่ยมันอาจจะยังไม่ถูกต้องยังไม่ตรงใช่ไหมเราก็แต่เราจะรู้ปัญหาครับว่ามันเกิดจากอะไร เช่นสต็อกยังไม่ถูก ใบสั่งซื้อยังไม่ครบ ความต้องการยังไม่ครบ แบบนี้เป็นต้น ก็ลองวางแผนกันดูครับนะเปิ้ลก็ช่วยดูนะครับว่าติดขัดตรงไหน อยากให้ลองให้ได้เลยนะครับ MRP เนี่ยภายในสัปดาห์หน้านะครับ
เป็นยังไงหน้าตา
ลองสัก 2-3 สัปดาห์เนี่ยผมว่ามันก็ตรงแล้วครับ มันจะรู้ปัญหาทั้งหมดแล้วนะครับ แล้วมันจะเป็นตัวเร่งด้วยเรื่องของสต็อกที่จะทำให้มันตรงโดยเร็วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวัตถุดิบเป็น work in process หรือแม้แต่ finish good นะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวถ้ามีคำถามอะไรหลังจากนี้ก็ ติดต่อทางที่ปรึกษาได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวยังไงจะช่วยตอบให้ แล้วก็ถ้าเกิดว่าได้มีการทดลองกันไปบ้างแล้วอย่างเงี้ย อันนี้เดี๋ยวติดขัดตรงไหนเนี่ยอาจจะจัดอบรมเพิ่มเติมให้นะครับ ในส่วนที่เป็น เรียกว่า advance มากขึ้นนะครับสำหรับงานจริงๆนะครับ งั้นเดี๋ยววันนี้ผมขอจบการอบรมแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ มีคำถามหลังจากนี้เชิญติดต่อที่ปรึกษานะครับ ส่งคำถามมาที่ผมได้นะครับ โอเค งั้นวันนี้แค่นี้นะครับ โอเค ขอบคุณมากครับทุกคน นะครับ